พี่ชื่ออะไรเหรอ ชื่อนุ้ย เรียกโกนุ้ยก็ได้ครับ โกนุ้ย ครับ บ้านอยู่ไหนเหรอ สิชลครับ อาชีพอะไร เฒ่าแก่ครับ เจ้าของบ่อกุ้ง โกนุ้ย ครับ โอ้ นครหัวไทรเตียนใหญ่ปากนังระโดด บ่อกุ้งเป บ่อกุ้งโกโยเป ข้ามาไกลและติดตามในความรู้ เพราะอยากรู้จักขวัญตามาราศี ชื่ออะไรมาจากไหนกันคนดี ว่าคนเมืองนี้หรือเมืองใด จะไหนกันก็ปิดปากก็คิ้วคาง นี่แต่ช่างน่ารัก มาดูคิ้วคาง แต่ช่างน่ารัก ประดุจงามพักตร์ที่มาจากสรวงสวรรค์ ที่แต่เดินทางลงกลางอรัญ บอกแต่จอมขวัญ บอกให้รู้ที บอกมาเถิด น้องเยาวงามตา อยู่ลานสกาหรืออยู่นครศรี หรือแก้วกลม อยู่พรหมคีรี ปลอดภาษี บอกเถิดนะแก้วกลม ปิดปากช่างน่ารักแท้ ขวัญแม่น้องรำ มองแล้วงามสม ที่บ้านกันนะ แต่อยู่ปลาปลอ แค่กลมบุญปลูก แต่ลูกผู้ใด บอกมาตา งามแต่น่ารัก หากลูกกูจ้องงามพักตร์ หากลูกก็จ้องงามพักตร์ งาม ว่าเธอเป็นลูกเมียไหน บอกมาตา งามแต่ลูกใคร แม่ตามไป บอกมาสักที หรือเนื้องอนงาม แต่อยู่รอนปีบุญ แม่เนื้อนุ่นบอกมาแลที หรือว่าจอมยงแต่อยู่ตำต้องคนนี้ บอกแม่ที มานี่ทำไม อ๋อแม่มาคุยนุ้ยจงตอบ เพราะแม่ชอบเธอเสียนะ มา แม่มาคุยนุ้ยจงตอบเพราะแม่ชอบเธอนะ โปรดคำปักเล่าความ นุ้ยนาตามตัวที ตุลาใดที่น้าใหญ่มาอยู่นี่ โปรดปฏิบอกเล่า ให้แม่ได้เข้าใจ เธอ ชื่อบุษบาเลยจ๊ะ จ้ะ น้าเป็นใครจ๊ะ น้ามาขายของค่ะ อ๋อแม่ค้าครับค่ะ ขายไรอะ ขายถั่วต้ม มันแน่ว่าหยุมที่ดิ <laughs> ให้เบียร์ก็แล้วไปก็หยุมก็เพื่อเรา ไม่มีแล้วค่ะ แล้วถึงทีนี้ ถั่วต้มไว้นานแล้วมันเสียหายมาก ไม่มีที่จะไปเลย แล้วผัวเธอน่ะ ผัวฉันไม่มีหรอกเลิกกันนานแล้ว ฉันชื่อไรอ่ะ ชื่อเกตจ้ะน้องเกตผัวน่ะชื่อไรอ่ะ ชื่อเมธ อยากแคบเด้อนะ มุมแม่นี่นะ เกตอยากกินปรางกูปลิ้นใจจัด เกตเด้อ ทำไมดิคะเดี๋ยว ขอโทษครับทำไม นี่ม่อมแม่เกตว่าดี ใช่นายเท่งรู้เลยไม่ต้องพูดมากนะพูดมากตายครับ <coughs> ไปนอนกินข้าววะ ไม่กิน กินน้ำไปไม่กิน คุณละตึงกินตายถุ่มข้าวถุ่มน้ำแล้วคุณ เกต จ๋า คือเหยียดแม่หนังหนูว่า แล้วเงินโยดใจคนว่ากัน หน่วยมานี่แต่เนี่ยมัวดา พี่ชื่ออะไรเหรอ ชื่อนุ้ย เรียกโกนุ้ยก็ได้ครับ โกนุ้ย ครับ บ้านอยู่ไหนเหรอ ที่ชลครับ อาชีพอะไร เฒ่าแก่ครับ เจ้าของบ่อกุ้ง โกนุ้ย ครับ โอ้ นครหัวไทรเชียรใหญ่ ปากนังระโนด บ่อกุ้งปี บ่อกุ้งโกโยเป็น แล้วผู้หญิงคนนี้ใครล่ะ ผู้หญิงคนนี้ตามตื้อโก แต่โกไม่เอา เพราะมันยังอ่อนเกิน แล้วผู้ชายคนโน้น ไอ้นู้นไอ้เท่ง คนแบกกุ้งครับ พากูตำซานำปลาเลยเพชร ปลาซาคนแบกกุ้ง โกนุ้ย ครับ โกนุ้ยไม่มีเมียเหรอ แล้วเมียน้อยโกล่ะ ไม่เมียที เหรอ ครับ โกนุ้ย ครับ ไม่มีลูกเมีย ครับ แล้วเงินทองเอาไปไหนหมดล่ะ เงินทองก็อยู่พันนั้นเนี่ย ฝากธนาคารไว้ ฝากแก่ ธ.ก.ส. ก็บอกว่าพอแล้วโยกแล้วก็ พาไปฝากที่อื่นแล้ว กินแรงหักนวกนี่แล้วเหลือ เดือนหนึ่งแล้ว 700,000 2 เดือนล้านสี่ 2 เดือนล้านสี่ เมียไม่มี ไม่เมีย โอ้ แต่น่าเอ็นดูนี่ คนยังเบี้ยแล้วไม่เมียนี่นับกันเหนื่อย ก้องนับแต่ทวน เกตกี่ปีแล้วอะน้อง 47 ปีจ้ะ ไอ้ยะ เณร อันนู้นน้องกูว่านอนว่าไปดึกอะ ไม่นอน กินข้าวไปนัวกูอุ้งมาแล้วนู้น เรากินกับไอ้ไรนั่นหวานั่น กับข้าวลุยแกงหมู ไม่กินกู ไม่ทานข้าวเหรอ ไม่ พี่ไม่กิน กันกำแล้วเปล่าแล้วไม่กินแล้ว ทำไมเลย แล้วจึงน้องเกตอายุเท่าใดก็ 47 จ้ะ แล้วโกนุ้ยล่ะ กี่ปีก็เท่งกู รอดชีวิต ให้ได้ อึ้งจ้าเลย ไม่รู้คืออึ้งจ้าปรือ เกตเนี่ยไปกว้างนะ กายมาเอาไปตองเอง ปัก ชื่อโกนุ้ยกับ เกตค่ะ แต่ถึงวันนี้อยู่คนเดียวค่ะ ถ้าว่าโกนุ้ยมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า คือพูดแต่พูดนี่ไม่ใช่พูดกับว่าเมาได้ไม่ใช่เมาได้ คือหัวใจมันเรียกร้อง หัวใจมันบังคับ แต่โกนุ้ยก็มาเห็นเกตโกนุ้ยก็มีความหวัง นะ หวังอยากจะได้เกตไปช่วยนั่งเคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่นับเบี้ยกับพี่ เหรอ ครับ โกนุ้ยจริงถึงแม้จะเป็นความหวังเดือดเลือดลอย แต่โกนุ้ยก็มีเนื้อความ หมายความมั่นใจ ที่จะอยู่ในความหวังงาน นะเกต ค่ะครับ นะเกตนะค่ะครับ จึงไปไหม ชีวิตโกนุ้ยเตี๋ยวไม่ได้ก้าวลักอยู่นั่นเนี่ย ถ้าสมมติน้องเกตได้กับปีชีวิตปีได้ก้าวลักสักที ถูกนะ ก้าวลัก ถือดอกบัวไปดอกหนึ่งกัน ได้ก้าวลักแม่นนะ แล้วโกนุ้ยไม่รังเกียจเกตเหรอไม่รังเกียจ เห็นทองที่เกตไปอยู่กินกับพี่นุ้ยก็ไม่ต่างอะไรกับคำพูดที่เขาว่าชุบมือเปิบไม่ปลื้อ ไม่มีปัญหา เบี้ยต่างปีจะไม่ยุ่งกันเลยกับก้องเกตแบ่งออกเป็นร่องส่วน ส่วนหนึ่งให้เกตส่วนหนึ่งปีเอาไว้ ชีวิตปีในเมื่อได้กับเกตต้องแบ่งออกเป็นร่องส่วน ถูก ส่วนหนึ่งเทียมโลกเดือกขึ้นเบิน ส่วนหนึ่งเทียมโลกเดือกลงหลาก นักเกตนะ แล้วคนนุ้ยไม่นอนล่ะคืนนี้ถ้าหากว่าเกตไม่นอนหนีโกก็คงไม่นอน แล้วจะทำยังไงคงจะหนังระเบิดถึงเกต อะไรประมาณนั้น ว้า กูขวางกับขั้นน้ำนี่ได้ตาย นะ เกต อย่าโกรธโกนะ แล้วทำไมจับมือด้วย ปล่อยสิไม่ปล่อยนี่ ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยฉันหยิกนะหยิกลงแรกนะครบว่าบาตายเลยไอ้ดูด้วย มันเกี่ยวกับเปื้อแล้วตอนนี้ มันเหือก แหมก้องใจยังควันแล้วนี่มันเหือก ตายเลย ปล่อยฉันนะไม่ปล่อย ต่อจะไปหาดใหญ่กับปีไหม ไปทำไมไปเที่ยวกัน ปีไปเจออาหารกุ้งเดโน ตกลงกันเฮ้นะ นี่จะไปตอนไหน ไอ้เจ๋งรถหนักก็นัดย้ายเที่ยวเดี๋ยวก็ไปเลย เผาแกเปรตได้เดี๋ยวเริ่มเที่ยวรถจั่ว เขาใช้รถร่อนตัวเลยกันร่องวันหลานที่ร่องวันหลานที่ รถโกพอดี ยางแบน ไปนั่งตรงโน้นเถอะนะ ฉันอยากคุยกับผู้หญิงคนนี้ ได้ แต่เกดอย่าลืมคำมั่นสัญญานะ ค่ะ ที่ รถด่วนขบวนสุดท้าย ได้ยินน้องแล้วใจหาย อยากได้น้องเกดคนดี งามเกดเด้อน้องงามอย่างนี้ เกิดมาถ้าได้เกดคนดี พี่จะพา ไปเที่ยวหาดใหญ่ แต่พี่ไม่หลอก ไม่รู้รถออกเที่ยวแรกป่าใด ลูกเปรต คราวนี้หรือถึงหนอไทย หนูนุ้ยตายไวประหารชีวา พอแควนแต่งงาน จะเลยก็กัก โอ้ ไม่ใช่เว้ยคน ปานนั้นให้คอยคนนี้ตายมันกันขึ้นร้าน นี่ความจำหนัก มาปักอยู่ลพบุรี โรงแรมจันทร์ทอง ข้าจองที่ห้องเบอร์ 4 มานอนที่นครศรี นอนอยู่กระบี่สองคืนแล้วเรา ไอ้ไร เข้านอนนครศรีแล้วไปตื่นอยู่พี่สองคืนแล้ว ตาย เกด เกดจ๋า พี่ไม่คิดเลยว่าชาตินี้ พอแล้วพี่หนูนุ้ย หนูผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ชอบพี่นุ้ยอะ คุณน้ามาที่นี่ก็ดีแล้วนะน้า หนูอยากจะถามน้าว่าเห็นฟ้าชายเทพปกรณ์หรือเปล่า ทำไมเหรอฟ้าชายเทพปกรณ์ล่ะ ฟ้าชายนั้นได้พาหม่อมฉัน ได้พา หนูมาที่นี่ ก่อนพระองค์จะไปนั้น หนูก็ได้ทูลต่อพระองค์ว่า ให้พระองค์รีบไปรีบกลับ เพราะการที่หนูรอคอยอยู่ที่นี่ หนูเป็นห่วงพระองค์มาก แล้วเธอมีความเกี่ยวพันอะไรกับเขาล่ะ ก็เป็นเมียเขา มีลูกด้วยกันแล้วจ้ะ และเธอรู้ไหมว่าคนบ้านเมืองนี้ไม่ต้องการราชินีหน้าตาอย่างนี้ หรือเป็นคนจนๆ อย่างนี้ บ้านช่องก็หงออยู่ที่ไหนเหรอ หนูเป็นศิษย์วัดจ้ะน้า อ้าว ศิษย์วัด แล้วจะเอา ยศถาบรรดาศักดิ์ที่ไหนมาทัดเทียมกับฟ้าชายได้ เธออย่าลืมนะ ว่าฟ้าชายนั่นน่ะนะ ก็ควรที่จะแต่งงานกับเจ้าหญิง ที่ลูกของเจ้าขุนมูลนายนะ อย่างน้อยๆ ก็ขุนนางในรั้วในวังเนี่ย แต่เธอเป็นศิษย์วัดอย่างเงี้ย เธอไม่มีสิทธิ์หรอก คนบ้านนี้เมืองนี้ไม่ต้องการราชินีจนๆ อย่างเธอ ไป อ๋อ ไปสิ ถ้าไม่ไปฉันจะเรียกบรรดาแม่ค้ามาทุบตีไล่เธอไป ขอบคุณมากจ้ะน้า ที่น้าได้มาปลุกหนูให้ตื่นจากการหลับ หนูพยายามที่จะทูลต่อฟ้าชายมาตลอดว่า ฟ้าชายทิพกร ไม่ควรที่จะรับผู้หญิง อย่างหนูเนี่ยไปเป็นพระชายาของพระองค์ แต่พระองค์ก็ยังรับสั่ง แกมบังคับ ว่าให้หนูเนี่ยแต่งงานกับพระองค์ ไม่เอา คนบ้านเมืองนี้ไม่เอาอย่างเด็ดขาด เธอจะเอายังไงกับฉันก็เชิญ ฉันในฐานะที่เป็นประชาชนของบ้านเมืองนี้ ฉันยอมตาย เอาสิ ใครแน่จริง มีสิทธิ์อะไร ที่จะมาเอาฟ้าชาย ซึ่งเป็นที่จงรักภักดีของฉันไป ไม่หรอกค่ะน้า หนูไม่ฝ่าฝืน จะไม่เคี่ยวเข็ญ ไม่บังคับ แล้วก็ไม่อยากที่จะฝืนความรู้สึกของประชาชนในบ้านเมืองนี้ ในฐานะที่น้าเป็นตัวแทนของประชาชน หนูก็จะไปนะ พี่หนูนุ้ย ทูลตอบพระองค์ด้วยนะ ว่าบุษบาลืมตา แล้วก็ตื่นจากการหลับขวัญแล้ว บุษบาหลับขวัญมานาน ขวัญจะแต่งงานกับพระองค์ จะอยู่กินกับพระองค์ โดยที่จะไม่ยอมนึกถึงกำพืดของตัวเอง ว่าเป็นใครมาจากไหนนะ บุษบา บุษบามานี้สิ เธอเป็นผู้หญิงที่ดีมาก เธอรู้จักตัวเอง แม่ยอมรับนะ มานี้สิลูก แม่ด่าว่าท้าทายเธอ เธอไม่เคยอ้างถึงสิทธิ์ ไม่อ้างถึงสิทธิในการเป็นเมียของฟ้าชาย แม่ถือว่าเธอเป็นคนที่ดีมาก แม่รับเธอไว้ที่นี่ แล้วน้าเป็นใครเหรอ แม่คือพระนางเจ้าเกศวดี แวว โอ้ กราบถวายบังคมกับหม่อมแม่ ถวายบังคมเพคะ พระนางเจ้าเกตวดี นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเกล้า ที่พระองค์ได้ทรงเสด็จมาที่นี่ ให้ผมจะได้เห็นบารมีของพระองค์ เธอ ต่อไปนี้เธอจะต้องอยู่ตรงนี้ ฟ้าชายเทพกรนั้น ถูกจับขังเพราะบังคับให้แต่งงานกับผู้อื่น แต่ฟ้าชายก็รักเธอมาก ก็ไม่ยอมแต่งงานกับเจ้าหญิงกาหลง แม่จะกลับไปบอกให้เขารับปากว่าแต่งงานกับหลง นะลูกนะ ในเมื่อแต่งงานแล้วแต่งกันเพียงในนามเท่านั้น คนที่ฟ้าชายจะอยู่กินด้วยก็คือคนที่พระองค์รักก็คือเธอ นะ เพคะเสด็จแม่ เท่ง ครับ เดี๋ยวปราสาทหลังนี้จะเป็นที่พักของ ชีสะใภ้ของฉัน ปราสาทหลังสงครามกับบ้านหลังนี้จะไปเป็นยังไง หลังสีทองนั้นนะ ถึงแม้จะเป็นปราสาทที่เก่าๆแต่ก็ได้รับการบูรณะมาเป็นอย่างดี ซ่อมแซมไว้เป็นอย่างดี ครับ เกือบจะเป็นโบราณสถานเลย มันจะไม่ถึง100 ปีเท่ง ครับ แล้วโกนุ้ยไปไหน จงใจขึ้นกรุงกับแกไป พอดีเด็กโทรมานะวะ คอยขึ้นกรุงป้ากุ้งไปมาใช่ ไปตามมานี้หน่อยไป เฒ่าแก่ เฒ่าแก่ได้นี่เด็กเจอกุ้งทำมาได้ จังกุ้งให้เด็กก่อนนะเก่งอะมานี้โกนุ้ยมา เก่งมารับกูไปทีนี้ มานี้มาเร็ว ไป แล้วถอยก่อนไป ไม่ต้องอายหรอก มแม่กากันไตไว้กันรถ เอาถุงออกเร็ว โกนุ้ย ครับ จำไม่ได้เหรอ จำได้ครับ รู้ไหมว่าการกระทำเช่นนี้มันมีโทษ รู้ไปแล้วครับ ประหารชีวิต ครับ การประหารชีวิตนี่มีวิธีไหนบ้าง ประการแรกก็ฟันด้วยดาบประการที่สองยิงด้วยปืนประการที่สามเผาด้วยไฟ และหนูนุ้ยจะตายโดยวิธีไหน วิธีไหนก็ได้ใช่ไหมครับหม่อมแม่ลงตายโดยตาย ใช่เลือกเอาสิ โดยวิธี ปล่อยไว้นั่นอย่าตุร้ายมันตายพวกเอง รู้จักอีป่าหัวพอดี นะ ครับ หนูนุ้ยทำไมจำไม่ได้ จำได้ครับหม่อมแม่ที่เคารพ แล้วทำไมถึงมาจีบฉันถึงจำได้ เพราะหม่อมแม่ปลอมพระองค์มาครับ เกล้ากระหม่อมชื่อนายหนูนุ้ย เป็นข้าราชการที่ตระหนักในหน้าที่พระเจ้าค่ะ คำว่าข้า คือคนรับใช้ ราชาคือราชา การคืองาน คนรับใช้งานของราชาหรือราชินี ทีนี้ในเมื่อราชินีปลอมพระองค์มา มีหรือที่เกล้ากระหม่อมจะขัดราชประสงค์ หม่อมแม่มีพระประสงค์ที่จะปลอมพระองค์ไหม เคยจำได้ หม่อมแม่รับสั่งว่าเป็นแม่ค้า ทีนี้เป็นแม่หม้าย แล้วเกล้ากระหม่อมมีหรือพระเจ้าค่ะที่ไม่จีบ เพื่อให้มันสมบูรณ์แบบ แสดงว่าหนูนุ้ยเนี่ยมองคนละมุมกับเท่ง ครับ เกล้ากระหม่อมรู้ว่าเป็นหม่อมแม่แต่จีบเพราะสนองพระประสงค์ครับ ถ้าพอหม่อมแม่ปลอมพระองค์มาถึงจำได้หมดแล้ว แต่ปลอมมาทำไรครับ เสียเที่ยวเปล่าๆ โอ้ เก่งนะหนูนุ้ยครับ หนูนุ้ยครับ ผิดกับข้าราชการบางคนครับ
แลแกหมูบาทครับ
ก็ปลอมตัวมาเลยแหม ทำเรอขึ้นมา อีตายขึ้นมาได้กินข้าวมั่งอาบน้ำมั่ง ว่ากูรอโย
ยอดเดียว ยอดเดียวนี่ โดเกี้ยวกันแล้วเรา
หนูนุ้ย ครับ หนูนุ้ยปฏิบัติหน้าที่ดีมาก ควรที่จะเป็นข้าราชการตัวอย่าง ครับ เคยลงหนังสือพิมพ์ไหม ไม่เคยครับ อยากลงไหมล่ะ อยากลงครับ ตอนนั้นเด็กเก้นออกโทรทัศน์ตอนหนึ่ง แต่ว่าผมไม่ใช่รู้นี่ ออกทีวีครับ เดินนำหน้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรตอนนั้น วันพืชมงคลครับ
เพราะฉะนั้นพญาโคก็เรียกนาขวัญเลยนี่
ลงหนังสือพิมพ์นะ ครับ เจ็ดฉบับ 7 วันครับ ไปนั่งครับ แฮ่ แฮ่ ผิดกับข้าราชการบางคนครับ นายเท่งมานี้ ครับ นายเท่งจำได้ ทำไมนายเท่งไม่สนองความต้องการของเรา คือเกล้ากระหม่อมจำได้พระเจ้าค่ะ ที่จำได้เพราะผิดสังเกต ว่าแม่ค้าขายลูกถั่วพันพรือแกมาเดินอยู่ในวัง ทีนี้หม่อมแม่ปลอมตั้งแต่เสื้อผ้าครับ สร้อยพระศอ หรือว่าพระสังวาลของหม่อมแม่ ธำมรงค์ ตั้งพระขรรค์ยังเป็นเช่นเดิม เกล้ากระหม่อมสังเกตแล้ว แม่ค้าขายลูกถั่วต้ม กำไรวันละ 150 บาท แต่ว่าใส่แหวนเพชรมานิ้วละล้านนี่ เกล้ากระหม่อมผิดสังเกตพระเจ้าค่ะ โอ้แสดงว่าเท่งเนี่ย เข้าใจสังเกตกับ แล้วตรงนี้มันเขตพระราชทานกับแม่ค้าขายลูกถั่วมาแต่เดินอยู่เรื่อง เกล้ากระหม่อมไม่ใช่ดูถูกแม่ค้า ผู้ทำงานด้วยความสุจริต แต่ว่าตั้งประกันข้างละ 2 ล้าน แหวนเพชรเปลวเปล่าเปลวเปล่า จี้เพชร นั่นทั้งหมดราวเกือบ 10 ล้าน เฉพาะเครื่องประดับ เกล้ากระหม่อมเลยผิดสังเกตเลยมาทูลถามต่อหม่อมแม่ ถ้าไม่ใช่หม่อมแม่แล้วเกล้ากระหม่อมจะหยิกออกทันที
มาตายแม่เปรตนะ ปรำเยินเหรอเนี่ยอย่างไง
แล้วไปด่าเขาทำไม
เกลียด เนี่ย เกลียดอะไรจะแทน
เท่งก็เก่งเนี่ยครับ รับเงินเดือนอยู่เท่าไหร่ เปิ้ล ต่อไปนี้รับ 13,000 นะ ครับ ไปนั่งครับ พิจารณาขั้นเงินเดือน ต่อไปนี้ลูกผมไปโรงเรียนขี่ฮอนด้าเวฟ รถใหม่เอี่ยม ลูกคุณนะกางหนังสือพิมพ์เหรอ ไปโรงเรียนฝนตกขี่หนังสือพิมพ์ไปนะ หม่อมแม่ครับ ขอปรับเงินเดือนท้าวเท่งครับ ได้เลยครับ ตั้งแต่เดือนไหน เดือนนี้ครับ ว่างไป ปรับเท่ากันเนี่ย เธอมาทางนี้สิลูกนะ แม่อยู่ที่นี่ ไม่ต้องเอิด กูเท่ากับมึง จากนู้นมึงรับอยู่เท่าไหร่ 14,000 หาช่วย ใช่ กูรับ 13,000 ฮ่า